จากออสเตรเลียใช่ไหมฮะ อ๋อ ฮุนมาเน็ตนี่ คุณมอสบอกว่า ฮุนมาเน็ตไปง้อจีนแล้วโดนอเมริกาทิ้ง เขาไม่เอามึงหรอกไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซน โอ้โห มึงได้จีนเป็นผัวอยู่ดีๆ เสือกจะไปเอาผัวใหม่อเมริกามา นะครับ พอผัวใหม่ไม่มา จะไปง้อจีนเขาเอาส้นตีนให้มึงกินแหละ ต้องถีบให้ตกบ้านเลย ต้องถีบให้ตกบ้านเลยนะครับ ไว้ใจไม่ได้หรอกครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบ นิทานของประเทศไทยที่สอนก็เปรียบเทียบก็เหมือนนางโมลา นะครับ เหมือนนางโมลานะครับ มันจะยื่นดาบให้โจรมาฆ่าผัวตัวเองนะครับ <laughs> เออจะไปง้อจีน มึงคิดว่าจีนเขาจะจริงใจกับมึงเหรอ ก็บอกแล้วว่า มันไม่จริงใจกับใครหรอกครับ หลอกให้ญี่ปุ่นมาสร้างฐานทัพเรือ มันจะเบี้ยวญี่ปุ่น มันก็ไปคบกับจีนนะครับ ญี่ปุ่นไม่กล้ากับจีนนะครับ แล้วพอ จีนมันจะฮุบจีน มันก็จะไปเอาอเมริกามา อเมริกาเข้ามาก็จะเจอส้นตีนจีนสิ ก็ไม่กล้า ประเทศที่จะไม่กล้ารบกันนะครับ จะมีสหรัฐอเมริกา รัสเซียและจีน เป็นสามมหาอำนาจถ้ารบกันเมื่อไหร่ชิบหายเมื่อนั้นนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย สามประเทศเนี่ยเขาจะไม่รบกัน นะครับ รบกันเรื่องภาษงภาษี โต้เถียงกันอะไรกันอย่างนี้แต่ไม่กล้าเปิดการฉากการใช้อาวุธแล้วครับ ถ้ารบกันชิบหายทั้งคู่ครับ ชิบหายทั้งคู่นะครับ มา ก่อนจะจบวันนี้ ผมรู้สึกน้อยใจ อยู่เรื่องหนึ่ง มีนักศึกษา ราชภัฏ จังหวัดสุรินทร์ เป็นชาว กัมพูชา นักศึกษานี่กัมพูชา พอเรียนจบ กลับไปเป็นทหารกัมพูชาไปเป็นทหารเขมรแล้วมาลบมาเข่นฆ่าประชาชนคนไทย คนจังไรจริงๆนะ ไอ้หนู มึงเป็นคนจังไร เลี้ยงไม่ได้ คนไทยเมตตาให้มึงมาเรียน ใช้ทุนในประเทศไทย กลับไปกลับไปเนรคุณ คนที่เคยให้ข้าวให้น้ำให้แผ่นดินอาศัยอยู่ ที่จริงมึงไม่น่ามาออกสื่อมึงน่าจะทำตัวเงียบๆไปซะดีกว่า นะครับมาบอกว่าไอ้ประกาศนียบัตร ไอ้วิทยาลัยครูราชภัฏ จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมัน มันไม่สนใจ สันดานมึงก็เหมือนไอ้ฮุนเซน นะครับ ทำให้คนไทย คิดว่า เลี้ยงเขมรนี่มันเลี้ยงงูเห่าเข้าไว้ในบ้านหรือเปล่า วันหนึ่ง มึงแข็งแรงก็กลับมากัดเจ้าของที่เคยอุ้มชู โอ้โหแย่จริงๆแย่จริงๆ ไอ้ลูกหลานพญาละแวกจริงๆเลยนะครับ คนอื่นเขาไม่มีปัญหาแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยมีเยอะแยะนะครับเขาไม่มีปัญหา เขาไม่มีปัญหา นะ เราไม่ต้องการยุให้ประชาชนคนไทยกับประชาชนชาวกัมพูชาแตกแยกกัน แต่ไอ้คนเนรคุณอย่างมึงอย่างเงี้ยและยังมาออกสื่อ เยาะเย้ยคนไทยเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยลูก นะ ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ถ้าหนูมาออกสื่อว่าผมก็ไม่ลืมน้ำใจคนไทยที่เคยให้ข้าวกินให้ถิ่นที่อยู่ ให้สถานศึกษาแต่ผม มีกรรมต้องเกิดเป็นชาวกัมพูชาจำเป็นต้องเป็นทหาร ด้วยหน้าที่แต่ผมสัญญาว่าผมจะไม่ยิงคนไทยผมจะไม่ยิงทหารไทย อย่างนี้ยังจะดีกว่า วันนี้เคารพกัน วันข้างหน้าเขาอาจจะเป็นมิตรกัน นะครับวันข้างหน้าเขาอาจจะคุยกันเปิดด่านกันเป็นมิตรกันรักกัน มันไม่แน่อีกเดือนหน้าเนี่ยเปลี่ยนรัฐบาลเขาอาจจะดีกันหวานชื่นก็ได้ แต่ไอ้ส้นเตนมึงอย่ามาเหยียบประเทศไทยนะ มึงอย่ามาเหยียบประเทศไทยนะ ไอ้พวกที่กลางๆออกสื่อเนี่ยอย่าเหยียบประเทศไทยนะเหมือนกูก็เหมือนกันกูก็ไม่ไปเหยียบเขมรเหมือนกัน ต้องจำหน้าเขาไว้ มึงจะมีแฟนคนไทย คนไทยนั่นก็จังไรนะ ถ้าจะไปได้ผัวเขมร ที่มัน เป็นศัตรูกับประเทศไทยอย่างเงี้ย มึงถอยผัวใหม่ซะเถอะ มึงมาเรียนวิไลครูเนี่ยสี่ปีเนี่ยมึงอาจจะมาได้นักศึกษาไทยเป็นเมียก็ได้ เลิกเลยผัวชิบหายอย่างนี้หาผัวใหม่ นะครับแล้วจะจำหน้ามึงเข้าไว้นะ อย่าเข้ามาประเทศไทยเลย ถึงเขาจะดีกันนะกูก็ยังไม่ดีกับมึงนะ กูก็ยังไม่ดีกับมึงนะ ไม่เข้าท่าเลย เดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์เนี่ยมันไปทั่ว มันไปทั่วและเขาก็จำมึง มึงพูดไทยคล่อง มาโพสต์ภาพ ดูถูกดูหมิ่นคนไทย ไม่เข้าท่า หนูไม่เข้าท่า นะครับ หลายคนนะครับ ที่มาด่าคนไทยด่าประเทศไทย ด่ารามไปถึงเจ้าแผ่นดินของประเทศไทย ไอ้พวกนี้ ก๊อปรูปเขาไว้หมด นะครับก๊อปรูปเขาไว้หมด เข้ามาแล้วผมจะไม่มาด่าคุณเลย แต่ผมจะไปตามคุณเงียบๆผมไม่ตาม ถ้าระดับลงมือลงตีนมันก็มีกลุ่ม เด็กๆที่จะไปทำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมาพึ่งประเทศไทยครับเดี๋ยวมันก็ต้องมาเข้าโรงพยาบาลรักษาพยาบาลประเทศไทยครับ เพราะ การรักษาที่ประเทศกัมพูชาไม่เจริญ เจ็บไข้ได้ป่วยมันต้องมาประเทศไทยมันไม่มีเงินที่จะไปรักษาสิงคโปร์มาเลแล้วครับ มันจะต้องมาประเทศไทยครับไอ้ส้นตีนพวกนี้ไม่ต้องให้มันมาครับ เจ็บแล้วต้องจำคนไทย ที่อยู่แนวชายแดนเจ็บแล้วต้องจำ เจ็บแล้วต้องจำครับ เราไม่ได้เป็นคนอาฆาตแค้นหรอกครับ แต่อยากให้ความแค้นมันจบๆเลยต้องทำให้มันจบ มันไม่เข้าท่าครับ พาให้อารมณ์เสียจบดีกว่านะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับขอบคุณมากครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับ บารมีของ พระสยามเทวาธิราชบารมีของพระแก้วมรกต บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ